สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ มันจะมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปลงไปนะครับ ก็คือจะเลือกซื้อรถมือสองต้องดูจุดไหนบ้างอะไรประมาณนี้คลิปชื่อผม <laughs> ก็จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะแนบไว้ท้ายคลิปนี้แล้วกันนะครับ เนื่องจากคลิปนั้นนะครับก็ จะมีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เพื่อนๆที่ Subscribe นะครับ หรือว่าที่เข้ามาชมนะครับ ก็ได้ถามกันมาเยอะแยะเลยนะครับว่า พี่ครับราคา เท่านี้รถปีนี้วิ่งเท่านี้น่าเอาไหม น่าซื้อไหมนะครับ หลังจากที่มีคอมเมนต์เพื่อนๆหลายคน ผมก็เลยจะมาทำคลิป เกี่ยวกับการ เทียบราคานะครับ ก็คือเทียบราคารถ ที่เขาขายมือสอง แล้วก็สภาพรถว่า น่าเล่นไหมครับสำหรับ คลิป ที่ว่าคนจะเลือกซื้อ ยังไงนะครับ ต้องดูจุดไหนบ้างก็เดี๋ยวจะแนบไว้ท้ายคลิปแล้วกันทำแบบละเอียดนะครับ ว่าเช็คจุดไหนบ้างนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะทำเป็นการเทียบราคาแล้วกันนะครับ ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็มาเทียบราคากันก่อนนะครับ สมมุติว่านะครับคันนี้นะครับเจ้าของรถขายในราคา 30,000 บาทนะครับ 30,000 ก็คือ หนึ่งเลยล่ะ เราเป็นคนหารถเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเรามีงบเท่าไหร่นะครับ งบที่เราจะหานะครับ สมมุติว่า 30,000 เราโดนใจเราเลย30,000 เนี่ยเราสู้ได้นะครับ แล้วมาเจอคันนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือดูที่เลขไมล์นะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 50,000 กิโลนะครับ รถนี้ คร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าประมาณปี 55 นะครับ 55 อ่ะตีไปเป็น 55 ตัวเลขกลมๆเลยจะได้คำนวณง่ายๆนะครับ วิ่ง 50,000 โลนะครับ ขายราคา 30,000 นะครับ อันนี้เราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะดูยังไงนะครับว่า 30,000 เนี่ยมันคุ้มไหมนะครับ ก็ สภาพรถ ข้อที่ 1 เลยครับ สภาพรถนะครับ แล้วก็ ของแต่งนะครับที่จะได้ที่จะติดมานะครับ สภาพรถแล้วนะครับ ของแต่งนะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับคือ เราต้องไปทำอะไรต่อเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับ คร่าวๆนะครับประมาณ 3 อย่างที่เราจะต้อง ต้องคิดนะครับก็คือต้องใช้ในการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างราคาขายของเจ้าของรถนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราควรจะเอาเปรียบเทียบนะครับ ว่ากันเรื่องที่1ก่อนเลยนะครับ สภาพรถก็คือรถคันนี้เดิมๆไหมนะครับ เดิมๆก็จะดูพวกชุดแฟริ่งนะครับ ชุด ท่อนะครับ ล้อ แล้วก็ อะไรล่ะ เครื่องนะครับ เดิมหรือเปล่า แกะอะไรมาไหมนะครับ ส่วนที่2นะครับ เราก็จะมาดูที่ของแต่งนะครับว่า 30,000 เนี่ย เราได้ของแต่งเพิ่มไหม หรือว่า ของแต่งตัวนั้นอะราคาประมาณเท่าไหร่นะอยู่ในงบ 30,000 เนี่ยมันโอเคไหมนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือ เราจะเอาไปทำต่อ หมายความว่า เช่นยางนะครับ ชุดสีซีดไหมครับ ยาง ใกล้จะได้เปลี่ยนไหมถ้าเราซื้อไปเงี้ยครับ โซ่สเตอร์ครับ เราจะได้เปลี่ยนเพิ่มไหม โช้คหน้าโช้คหลังนะครับ มีรอยแตกรอยเยิ้มของน้ำมันไหม อันนี้เป็นสิ่งหลักๆเลยนะครับที่เราต้องดูนะครับ ก็คือ เราซื้อไปเราจะไปทำต่อ มันก็อาจจะเพิ่มงบบานนะครับ ก็คือ อาจจะเพิ่มไป 2 3 4 พันอะไรประมาณนี้ครับ มันอาจจะเลยในราคานี้ หรือเราสามารถเอาราคาตัวเนี้ย ไปขอลดกับเจ้าของรถได้นะครับ ก็คือขอลดขอให้เขาเห็นใจหน่อยครับว่าเราซื้อไปเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะ ขอลดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ครับผมมาว่ากันต่อนะครับ ตัวนี้สภาพรถนะครับ 50,000 โลนะครับ แล้วก็มาดูนะครับที่ร่องดิสนะครับ ว่าเป็นดิสเดิมไหม5 โลวิ่งมาจริงไหมนะครับ ก็จะดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เดิมๆเลยนะครับ เป็นรถของผมเองนะครับ ที่เอามายกตัวอย่างในวันนี้นะครับ ร่องดิสก็จะกินประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับยางนะครับ ยางประมาณผมเปลี่ยนไปประมาณเมื่อ 40,000 โลครับ ก็คือเปลี่ยนทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ใช่สิ ผมเปลี่ยนคู่หลังก่อนนะครับ เพราะว่าคู่หลังอ่ะมันไปก่อนคู่หน้า ผมเปลี่ยนดิสคนละยี่ห้อนะครับ คือมันหายี่ห้อเดียวกันไม่ได้ครับ ตอนแรกยางหลังอ่ะผมกะว่าจะใช้ยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ แต่พอดีมันไปเปลี่ยนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนต่างจังหวัดนะครับ พอดีมันรั่วมันซึมอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้เหมือนกัน ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนยี่ห้อนั้นไปก่อนนะครับตัวนี้ยางหน้าผมก็เลยเปลี่ยนหลังจากนั้นประมาณเดือน2เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไซส์เดิมเลยนะครับ เป็น100/80นะครับขอบ17เป็นยางมิชลินนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น Pilot G MotoGP นะครับ ของมิชลิน เหนียวนะครับ เหนียวหนึบเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ ก็คือ 30,000 บาทนะครับ วิ่ง 50,000 โลโอเค 1เราได้แล้วครับ ยางใหม่ ยางเพิ่งจะเปลี่ยนมา แล้วก็ใช้ไป ประมาณ 10,000 โลแล้วก็คือ ก็คือตีไปคร่าวๆเลยนะครับ 40,000 โลคือคุณต้องเปลี่ยนยางนะครับ จะเปลี่ยนจะดอกเยอะดอกเต็มยังไงสภาพยางก็คือไม่ไหวแล้วครับ 40,000 โลเนี่ย อันนี้ก็คือได้ยางใหม่ยางหน้านะครับ แล้วก็ชุดสีนะครับ เรามาดูชุดนี้เป็นชุดสีเดิมนะครับ โคมไฟเดิมนะครับ กระจกเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีซีดๆหน่อยนะครับ ตรงนี้โอเคนะครับ ซีดๆนิดนึงนะครับ เนี่ย มีรอยขูดเขียนนิดหน่อย ก็ตีเอาเป็นว่าเราถ้าเราชอบคันนี้ครับ เราซื้อไปเราคงจะได้ทำชุดสีต่อนะครับ ก็ บวกค่าทำถ้าเราทำเองนะครับ ถ้าเราเอาไปทำสีเองก็ประมาณ 2,000 2,000 ผมตีไปประมาณ 2,000 แล้วกัน นะครับ อันนี้ก็คือบวกไปเลย 2,000 นะครับ ทีนี้มาดูนะครับชุดเครื่องตัวนี้นะครับ ผมยังไม่เคยทำอะไรเลยครับ ยังไม่เคยแกะเลยครับ แม้กระทั่งหัวเทียนก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแค่ กรองอากาศก็มีเปลี่ยนแล้วนะครับ หัวเทียนยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะมีแกะตรงเนี้ย แกะตรงนี้เพื่อเปลี่ยน ซีลยางข้างในนะครับ ซีลยางตัวเนี้ยประมาณ 10 บาทนะครับ แต่จะมีรอยแกะนิดนึงนะครับ ตรงเนี้ย สมมุติว่าเราเป็นคนดูนะเราก็ถามเจ้าของรถก็ได้ครับว่าพี่ไปทำอะไรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตัวนี้ผมก็ไปแกะเปลี่ยน อันนี้พอดีมันใช้เหรียญ5แล้วไม่ออกนะครับ คือใช้ตอนแรกก็ใช้ไขควงแบนใหญ่ๆอ่ะมันไม่ออกใช้เหรียญ5ไม่ออกนะครับ ก็เลยต้องตอกนะครับ ตอกมันก็แตกนิดนึงนะครับเนี่ย ก็ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะไม่ได้ไปซ่อมอะไรครับคือเปลี่ยนซีลยางเฉยๆนะครับ หม้อน้ำนะครับ ดูแลดีนะครับ เปลี่ยนถ่ายตลอดนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเปลี่ยนทุกๆ 2,000 โลนะครับ เป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ เปลี่ยนทุก 2,000 อันนี้ ก็คือการดูคร่าวๆนะครับ ดูเช็คสภาพเครื่องไปในตัวนะครับ โดยการถามเจ้าของรถนะครับ ดูคันเกียร์นะครับ คันเกียร์ตัวนี้โยกนะครับ แต่ว่า ไอตัว ข้างในไม่โยกนะครับผม ก็คือเราอาจจะได้เปลี่ยนตัวเนี้ยเนี่ยชุดคันเกียร์เนี่ยคือถอดตรงนี้ออก อันนี้ผมไม่ทราบราคานะครับ เอาตีไป1,000แล้วกันนะครับ ก็คือรวมเป็น 3,000 แล้วที่เราต้องไปทำต่อ นะครับ ยางกันลื่นนะครับ ตัวนี้วิ่ง 50,000 โลก็ประมาณนี้โอเคครับ เพราะว่ามันเป็นด้านเกียร์นะครับ มันจะอาจจะสึกหน่อย นะครับ โช้คไม่มีรอยเยิ้มนะครับ โช้คไม่เยิ้มก็โอเคนะครับ แต่ว่า เท่าที่กดดูก็ไม่ค่อยเริ่มไม่ค่อยหนืดแล้วนะครับ ตามสภาพนะครับ โช้คก็อาจจะได้ไปเปลี่ยนต่อครั้งหน้านะครับ ก็ตีไป1,000นะครับ ไม่เกิน1,000แล้วกันนะครับ อันนี้หมายถึงว่าเราซื้อมาแล้วเราทำเองนะครับเราไม่ได้ไปซ่อม ที่ร้านนะครับแต่ซ่อมที่ร้านนี้มันก็แล้วแต่ร้านเขาจะคิดเท่าไหร่ครับอันนี้ผมก็ตีคร่าวๆว่าเราจะไปเอาไปทำต่อเองนะครับ พักเท้าหลังก็โอเคครับคันนี้ไม่ค่อยมีคนซ้อนนะครับ โซ่สเตอร์นะครับยังเปลี่ยนยังใหม่อยู่นะครับเพิ่งเปลี่ยนมานะครับโอเคเราไม่ต้องไปทำต่อนะครับ ยางหลังนะครับ อาจจะไปทำต่อเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า เน้นความปลอดภัยของเราเองอาจจะได้ไปเปลี่ยนใหม่นะครับให้ที่มันหนึบกว่านี้หน่อยนะครับ ก็ตีไปสัก เท่าไหร่ล่ะ 2,000 นะครับตีไปเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ มีอะไรอีกนะครับ ท่อตัวนี้นะครับ ท่อตัวนี้เป็นท่อเดิมผ่านะครับแต่ว่าท่อเดิมจริงๆก็ยังมีอยู่นะครับตัวนี้ สมมุติว่าคนขายจะให้ท่อเดิมด้วยนะครับถือว่าเป็นของแถมนะครับก็โอเคนะครับรับได้นะครับตัวนี้เป็นท่อผ่านะครับเข้า ตรวจสภาพผ่านนะครับไม่ดังเกินนะครับเป็นท่อผ่าดังมันจะดังเพิ่มนิดนึงนะครับ ลองดีดหลังนะครับดีดหลังไม่ค่อยสึกเท่าไหร่นะครับ แต่ผ้าเบรกก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ แล้วก็มาดูนะครับที่พวกกระปุกนะครับกระปุกตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ยังไม่ร้าวยังไม่อะไรนะครับกระปุกข้างในก็โอเคนะครับยังไม่แตก ฝั่งด้านคลัตช์นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่เยิ้มนะครับผม ซีลดูซีลตรงนี้ยังไม่เยิ้มนะครับยังไม่เคยถอดอะไรนะเนี่ยยกเว้นว่าเปลี่ยนถ่ายหม้อน้ำนะครับตัวนี้ก็เคยเปลี่ยนหม้อน้ำประจำนะครับมาดูที่ตัวเบาะนะครับตัวนี้เจอครับเจอแล้วเบาะ เบาะหน้ายังโอเคอยู่ครับอาจจะได้เปลี่ยนผ้าเบาะนะครับ ไฟเลี้ยวอะไรก็ยังโอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผมเท่าที่ไล่เช็คดูนะครับก็คือเราก็เจอ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมาคำนวณดูนะครับว่า รถนะครับปี55นะครับ ก็ สมมุตินะครับปี55วิ่ง ปีหนึ่งวิ่ง 20,000 ใช่ไหมครับ อันนี้55ใช่ไหม56 57 58 59 60 61 62 63 8 ปีนะครับ รถ8 ปีนะครับ คูณไปด้วย 20,000 นะครับ รถ 8 ปีมันต้องวิ่งประมาณ 160,000 โลนะครับ ตัวนี้วิ่งแค่ 50,000 โล ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ อันนี้คือข้อที่ 1 ก็คือเราเปรียบเทียบได้แล้วว่ารถคันนี้วิ่งน้อย เครื่องยังไม่เคยได้ซ่อมนะครับ วาล์วยังไม่ดังนะครับ รอบเครื่องอยู่ปกติที่ 1,100 เอ้ย 1,500 รอบ 1,600 รอบจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือรอบเครื่องปกติ นี่คือเป็นส่วนที่เราตัดสินใจได้แล้วว่าโอเครถคันนี้วิ่งน้อยนะครับ ส่วน 30,000 นะครับ ที่เราต้องไปทำอะไรเพิ่มก็คือ คันเกียร์นะครับ คันเกียร์เตะ คันเตะเกียร์ครับ อาจ จะ ไปเปลี่ยนทีหลังนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าต้องไปเปลี่ยนเลยนะ ก็คือ ยังใช้ได้อยู่ คือตอนนี้คือซื้อไปยังใช้ได้อยู่นะครับ ในราคา 30,000 แล้วเราก็บวกไปดูนะครับ คร่าวๆ เมื่อกี้ผมนับไปเท่าไหร่ <laughs> จำไม่ได้แล้ว คันเกียร์ เท่าไหร่ สัก 1,000 แล้วกันนะ คันเกียร์ 1,000 บวกยางด้านหลังนะครับ เราอยากจะได้หนึบๆหน่อยนะ หนึบๆ ยางบวกไปสัก 2,000 นะ หนึบๆ เบอร์ 130 นะครับ ขอบ 130 70 ขอบ 17 นะครับ ก็เป็น 33,000 นะครับ เบาะนะครับ เบาะหลัง อาจจะได้เปลี่ยนผ้าเบาะทั้งสองอันนะครับ 2 ตอน ก็ตีไปสัก 1,000 แล้วกัน บวก 1,000 ก็จะอยู่ประมาณสัก 34,000 เหลือชุดสีไง ชุดสีลืม ชุดสีเราตีไปสัก 2,000 แล้วกันนะครับ ไม่พันไปตีไปสัก 1,500 ประมาณนี้แหละครับ ทำเองนะครับ อันนี้คือย้ำนะครับ คือว่าเราจะไปทำเองแล้วก็ ซื้อไปนี่คือเราจะไปแต่งเองไปอะไรเองเงี้ย บวกไป ตกอยู่ประมาณนะฮะ 35,000 นะครับ เนี่ย 35,000 ตรงนี้นะครับ ก็คือส่วนที่เราได้ก็คือท่อเดิม ท่อเดิมคือเจ้าของรถมีนะ คือจะให้ท่อเดิมด้วยนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาคิดดูนะครับว่า เราจะไปทำเติม ประมาณ 5,000 นะครับ เราจะซื้อไหมในสภาพรถวิ่ง 50,000 โลนะครับ แล้วก็ในราคา 30,000 เป็นผมนะครับ ตอนนี้ผมก็อาจจะขอต่อเจ้าของสัก 2,000 เป็น 33,000 นะ ประมาณเนี้ย ทีนี้ถ้าต่อได้ก็โอเคครับ ก็คือก็ยังซื้อได้ เพราะว่าเราซื้อไปใช้งานนะครับ แต่สำหรับ คนที่จะซื้อไปทำแล้วขายต่ออาจจะคิดหนักนิดนึงนะครับเพราะว่ารถมันก็หลายปีแล้ว แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราก็ต้องชั่งใจด้วยนะครับ ว่าเราดูแม่นจริงๆไหมนะครับ คือเราเชื่อได้แค่ไหนครับว่าเจ้าของเขาเปลี่ยนจริงไหมอะไรประมาณนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรเงี้ยดูแลดีหรือเปล่าครับ แต่สำหรับผมนะครับถ้าเกิดว่า ผมมาดูคันนี้แล้วผมวางงบไว้ที่ 30,000 หลังจากนี้ 5,000 ผมสามารถทำเองได้ผมสามารถมีเงินที่จะไปซ่อมบำรุงในส่วน 5,000 ได้ผมก็โอเคครับนี่คือการตัดสินใจนะครับการเปรียบเทียบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะอยู่ที่เราด้วยนะครับว่าเราตั้งงบไว้เท่าไหร่นะครับ เราซื้อไปใช้หรือว่าซื้อไปขายต่อนะครับ มันก็จะเป็นการตัดสินใจตรงนี้ด้วยนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาช่วยเพื่อนๆตัดสินใจนะครับระวัง แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้คำตอบนะครับว่าเราควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะครับ ผมก็ไม่ใช่กูรูในด้านดูเรื่องรถมือสองนะครับเพียงแค่เอาประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกันนะแล้วก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับสามารถใช้กับรถ ทั่วไปนะครับหรือว่าสิ่งของทั่วไปได้เลยนะครับการตัดสินใจซื้อของพวกนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ